เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ซิบิลีซิบิลีหัวหน้าครับ ไปไหนดีครับไปที่นั่นแหละขอบคุณครับหัวหน้า เฮ้ยกูตายแน่เลยเฮ้ยแล้วกูไม่ไหวแล้ว หัวหน้ารู้ใช่ไหมว่าหยุดความยุติธรรมไม่ได้อะ ไม่มีใครมาขวางความยุติธรรมแล้ว ก็เลย จัดให้เลเซอร์ กัน โอ้ยโอ้ยกันได้ครับผู้ยิงตูม ลำแสงเทสดี เฮ้ย อืมไม่ค่อยกิดเลยอะไรวะเฮ้ย ปืนไฟ เอออะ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 หัวหน้า เฮ้ยใจกลางเลยตูมดราก้อนบอล เฮ้ยโดนแล้วแหละเฮ้ยเพิ่มพลังอย่า โอ้ยโดน ยิงมันเลยเพื่อหัวหน้า ยิงเลยเพื่อหัวหน้าแอะ อะไรวะน่ารำคาญ เออ ขันขันไหวน้อง เฮ้ย ตายซะ เฮ้ยอดจะทนกับเองแล้วนะ อี ย่า อดจะทนแล้ว ตายซะจีแมนเอ้ย แกตายแล้วอะไรวะ จริงเลเซอร์บีม ล้างเลยโอ้ย หายไปไหนวะ เออหายไปไหนวะ เออ เอออะไรวะ กันเอ้ย เออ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 กูรอแล้วหายไปไหนอีก หายไปไหนอีก เอ๊ะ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 มันอยู่ข้างหลังกูนี่เองยิงยิง ติง สะท้อนกลับ เฮ้ยใช้ไพ่ตาย เอ้ยมึงจูบกูก็นี่ เบื่อไม่อยากสู้เอาไป ยิง อะอะไรวะ มึงใช้แค่เนี้ย ได้เวลา ใช้ ลำแสงอะไรวะ ปาราไซติกเอออะไรวะ นี่มันแผงควบคุม ใหม่นะ โอ้ยโดนแล้ว เย้ ตายซะแอสโซโอ้ยเจ็บโอ้ยเออ ตัดออกโอ้ยโดนแทง <laughs> แก จีแมนฉันจะฆ่าแก เออไอ้พระเอกเอ็มวีตายซะยิง เอ้ยอย่าทำลายลูกฉัน ตายซะ อ้า เอ้ยมันโหดเกินไปไปบอยไอ้จีเหลี่ยมอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะยิงไปก่อน มันก็โดนอยู่ดีอ้าไปแล้วลูกไปกัน อะไรวะยิงจีแม่ก่อนเอ๊ะโอ้ยเจ็บไม่เจ็บเลยเฮ้ย แกรู้ใช่ไหมว่าแกต้องตายอ่ะเย้ โอ้ยโอ้ยปวดตาไปแล้ว เออ เนี่ยต้นตอนทำเป็นเท่นะ หนีไปได้น่าจะไม่ให้มันดี แกรู้สึกเรดี้ยัง ถอดแขนใส่แขนใหม่อ่ะฟอ เออทรงเอ เพื่อมาดูดซ่วม